Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู กับ Canon EOS สองร้อย ดี Mark ทู เลือกรุ่นไหนดีสำหรับมือใหม่ ตามไปดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องสำหรับมือใหม่นะครับ ระหว่าง Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู กับ Canon EOS สองร้อย ดี Mark ทู ระหว่าง สอง รุ่นนี้จะเลือกตัวไหนดีนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ ดูคลิปนี้นะฮะคุณได้คำตอบแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในสิ่งที่มีเหมือนกันก่อนนะครับว่า Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู นะฮะกับ Canon EOS สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยมีความเหมือนอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ ทั้งสองรุ่นนะฮะเวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งนะฮะเขาจะมีความละเอียดภาพนิ่งนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะฮะนี่เข้ามาที่ตัวนี้ครับ นี่ครับผม ยี่สิบสี่ เอ็ม นะฮะก็เปิดไปที่ สองร้อย ดี ด้วยครับ กดไปที่เมนูแล้วก็ทัชสกรีนได้เหมือนกันนะครับ Quality ตัวนี้นะฮะ ยี่สิบสี่ ล้านทั้งคู่นะฮะ แล้วก็สามารถปรับ RAW ไฟล์นะฮะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี C-RAW นะฮะ เห็นไหมฮะ มีทั้ง RAW แล้วก็ C-RAW ทั้งคู่นะฮะ ปรับความละเอียดได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของหน้าจอ แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ มีขนาด สาม นิ้วนะฮะ และสามารถ flip อ่า แบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม flip หน้าจอออกมาแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม flip แบบนี้ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะฮะ หมายความว่าเซลฟี่ได้นะครับ แล้วก็ flip แบบนี้ได้นะครับ มุมสูงมุมต่ำได้นะฮะ และที่สำคัญยังสามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง touch เมนูได้ด้วยนะครับ เวลาที่เรากดเมนูเข้าไป นะครับ นี่เห็นไหม ใช้ touch เมนูได้ และสามารถใช้ touch shutter ได้ด้วยครับ หมายความว่าเราสามารถกดแตะและถ่ายรูปได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำงานได้เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองรุ่นนะฮะ ในเรื่องของหน้าจอ แอล ซี ดี ที่มีขนาด สาม นิ้ว Touch Shutter ได้ Touch Menu ได้นะฮะ และที่สำคัญ flip หน้าจอได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาด้วยครับผม วิดีโอ โฟร์ เค นะฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนไปโหมดวิดีโอนะฮะ รุ่นนี้นะครับ คลิกมาตรงนี้นะครับ กดไปที่ตัว Q นะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะฮะ แล้วก็ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ หมุนเข้าไปโหมดวิดีโอเหมือนกันนะครับ เลือกโหมดนะฮะ ตกลงนะครับ กดไปที่ตัว Q นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ frame rate วิดีโอตรงนี้นะฮะ ความละเอียดวิดีโอนะฮะ อยู่ที่ โฟร์ เค นะฮะ ยี่สิบห้า พี เหมือนกันนั่นเองนะครับ ช่องเสียบไมค์นะฮะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีช่องเสียบไมค์ทั้งคู่นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Canon สองร้อย ดี Mark ทู ก็จะมีช่องเสียบไมค์มาให้ด้วยนะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีเป็นแบบแจ็คนะครับ สามจุดห้า นะฮะ ทั้งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สามจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สามจุดห้า นะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมีสายลั่นชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ทั้งสองรุ่นนะฮะมีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หมายความว่าเราสามารถใช้งานไลฟ์ได้นะฮะ โดยที่ตัวหนังสือทั้งหมดเนี่ยจะไม่ไปรบกวนเวลาที่คุณไลฟ์นั่นเองนะครับ กดไปที่เมนูนะฮะ กดตกลงนะครับ แต่คุณต้องตั้งโหมดเป็นวิดีโอก่อนนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะอยู่ในเมนูที่ เก้า นะฮะ อันนี้เป็นรุ่น เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ ก็จะตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วน อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ ก็เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ เอช ดี เอ็ม ไอ Info Display นะฮะ ก็จะ output เป็น Full เอช ดี ได้นะครับ ทั้งสองรุ่นสามารถ Live Streaming ได้นะฮะ ผมจะสรุปให้คร่าวๆนะฮะ ในสิ่งที่ทั้งสองรุ่นนี้มีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความละเอียดภาพนิ่งนะฮะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ หน้าจอเนี่ยสามารถ flip ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา และก็ยังสามารถและก็ยังสามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับ และวิดีโอ โฟร์ เค นะฮะ ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ รวมถึงมีช่องเสียบไมค์นะฮะ ที่เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า และยังเป็นกล้องที่รองรับในเรื่องของการไลฟ์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะฮะ ระหว่าง Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู กับ Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ และเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่แตกต่างกันนะฮะ ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับสิ่งที่มีความแตกต่างกันข้อแรกเลยนะฮะ นั่นก็คือกล้อง Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ เป็นกล้องที่เรียกว่า Digital Single Lens Reflex หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ที่เราได้ยินบ่อยๆนั่นเองนะครับ คือเป็นกล้องที่มีกระจกอยู่ในกล้องนั่นเองนะครับ ส่วนกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ เป็นกล้อง Mirrorless หรือเป็นกล้องที่เราเรียกกันว่ากล้องไม่มีกระจกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดตัวนี้แล้วก็บิดเลนส์ออกมานะครับ จะเห็นไหมฮะว่า Canon สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยจะมีกระจกอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็จะมี Mirror Box อยู่ด้านในนะฮะ ชิ่งมายังตรงนี้นะฮะ ช่องมองภาพนะครับ และก็สามารถถ่ายรูปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่ากล้อง Mirrorless เนี่ยเขาเป็นกล้องที่ไม่มีกระจกนั่นเองนะครับ เขาก็เลยเอากระจกออกนะฮะ กระจกที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ เห็นนะ กระจกที่อยู่ด้านในตรงนี้เอาออกนะฮะ เพราะฉะนั้น กล้อง เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยก็เลยมีขนาดที่เล็กลงนะฮะ และก็เบาขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเลือกใช้ระหว่าง สอง รุ่นนี้ เป็นกล้องที่ถ่ายภาพออกมาได้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีขนาด body ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็น Digital Single Lens Reflex หรือ ดี เอส แอล อาร์ ส่วนตัวนี้เป็นระบบ Mirrorless นั่นเองนะครับผม มาพูดถึงเรื่องของช่องมองภาพนะฮะ เนื่องจากว่า Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยเป็น Single Lens Reflex นะฮะ หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยเขาจะมีช่องมองภาพนะฮะ ช่องมองภาพนะครับ ที่เป็น โอ วี เอฟ นะฮะ หรือว่า Optical Viewfinder นะฮะ มันหมายความว่าเวลาที่เรามองเข้าไปเนี่ยก็จะเหมือนมองผ่านเลนส์นั่นเองนะครับ แต่ถ้า Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยเขาก็จะมีช่องมองแบบ อี วี เอฟ นั่นเองนะครับ อี วี เอฟ หมายความว่าเวลาที่เรามองเข้าไปยังช่องมองภาพนะฮะ ช่องมองภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เหมือนกับหน้าจอเลยนะฮะ เขาเรียกว่า Electronic Viewfinder เราจะมองตรงนี้หรือจะมองตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ให้มานั่นก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์นะฮะ เซ็นเซอร์เห็นไหมฮะ มีเซ็นเซอร์ที่ช่องมองภาพนะ เวลาเอาตาแนบเข้าไปเนี่ยเขาก็จะตัดระบบจากจอเนี่ยขึ้นมาที่ช่องมองภาพให้อัตโนมัติ แต่รุ่นนี้จะไม่มีนะฮะ คุณต้องกดตัวนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อนนะฮะ กดโหมดตรงนี้ นี่ กดตัวนี้เป็น Live View กดตรงนี้เพื่อที่จะมองที่ช่องมองภาพนั่นเองนะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันในเรื่องของ Optical Viewfinder และก็ Electronic Viewfinder นั่นเองนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะฮะว่าชอบถ่ายสไตล์ไหน ตัวนี้เวลากดเสียงชัตเตอร์ก็จะดังประมาณนี้ ส่วน Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ ก็จะดังประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เนื่องจากว่าตัว body ของ Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยเป็น ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ใหญ่กว่า เนื่องจากว่ามีกระจกอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ น้ำหนักของเขานะฮะจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะครับ ส่วนตัว Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ เป็นกล้อง mirrorless เอากระจกออกทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงและก็เล็กลงด้วยนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีน้ำหนักที่ต่างกันและบอดี้ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพกพาตัวไหนได้สะดวกมากกว่ากัน สิ่งที่ต่างกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือตัว Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยใช้แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่น แอล พี อี สิบสอง นะครับผม แอล พี อี สิบสอง ส่วนตัว Canon สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ เขาก็จะ นี่ฮะใช้แบตเตอรี่รุ่นที่ใหญ่กว่านะฮะ อันนี้ก็คือเป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าและก็ใช้ได้นานกว่านั่นเองนะฮะ ส่วนตัว Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ใช้ แอล พี อี สอง นะฮะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นรุ่นที่เล็กกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยใช้ได้นานกว่านะครับ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะฮะ เขาจะใช้เลนส์นะฮะที่เรียกว่า อี เอฟ เอ็ม Mount นะฮะ ส่วน Canon สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยจะใช้เลนส์ อี เอฟ เอส หรือ อี เอฟ ได้นะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Full Frame และก็ เอ พี เอส ซี ส่วนตัวนี้จะใช้ได้เมาส์เดียวนะครับ แต่ถ้าหากคุณเนี่ยอยากได้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่น อะแดปเตอร์เมาส์นะฮะ ก็สามารถเอาเลนส์ อี เอฟ เอส แล้วก็ อี เอฟ มาใส่ตัวนี้ได้นะครับ อะแดปเตอร์นะฮะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เมาส์อะแดปเตอร์ อี เอฟ ขีด อี โอ เอส เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เลนส์ใส่เลนส์ที่เป็น อี เอฟ และก็ อี เอฟ เอส ได้นะครับ อันนี้เป็น ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด อี เอฟ เอส ที เอ็ม นั่นเองนะครับผมใส่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark สิ่งที่แตกต่างกันอีกข้อหนึ่งนะฮะ กล้องตัวนี้นะครับ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เขาจะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หรือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นแบบ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนตัว Canon สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ เขาจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เป็นแบบมินินั่นเองนะครับ ใครที่ซื้อเอาไป live streaming นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ดูให้ดีนะครับ ตัวนี้ใช้มินินะฮะ มินิ เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนตัวนี้นะฮะ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ใช้ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู กับ Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะ คงหาคำตอบได้แล้วนะฮะ ว่าเราอยากได้กล้องแบบไหนนะครับ ส่วนผมนะฮะ แนะนำว่าคุณชอบกล้องสไตล์ไหนใช้ได้ทั้งสองรุ่นนะฮะ เพราะว่า สองร้อย ดี Mark ทู นะฮะ กับ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยใช้งานเหมือนกันนะฮะ ใกล้เคียงกันแตกต่างกันที่ว่าถ้าเราจะเอาไปใช้งานบล็อก แนะนำ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะครับ เพราะว่ามีไซส์ที่เล็กกว่าและก็เบากว่าพกใส่กระเป๋าได้นะฮะ ส่วนกล้อง Canon สองร้อย ดี Mark ทู ข้อดีของเขาคือหาเลนส์ได้ง่ายกว่านะฮะ คุณอยากได้เลนส์ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ในราคาที่ถูกกว่าเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับ และก็หาเลนส์ทั่วไปใช้งานได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ในการใช้งานของเรานะฮะ ไม่ฟันธงว่าตัวไหนดีกว่ากัน ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วกันนะฮะ ว่าชอบใช้งานแบบไหนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความเห็นนะฮะแตกต่างมากกว่านี้นะฮะ คุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ